การค้าให้คนประจักษ์ สร้างตำนานความรักรัก ไกล ให้ หนุ่มสาวรุ่นเยาว์วัย ซึ่งล้วนเป็นที่ลุกที่ไฟแรง เขาชิงชัย แรงช้างเชยทั่ว ด้วยปัญญา ความคิดที่เข้มแข็ง เรื่องหัวใจ จึงรักเริงรุนแรง ผลของมันแสดงชัดเจนที่ใจ ผ่านถึงวันอันท่าที เมื่อมองเรีย
เข้าไปก็ดู
เสพตามพันยังซ่อนกาย
มอง ทำอันเนี้ย ปวดหัวมันดูไม่ได้
เขาก็เลยบอกไม่เป็นไรถ้าอย่างนี้
ส่วนมากนะ
เขาจะต้อง
ถ้าคนไหนที่เก่งๆหน่อยนะมันจะต้องไปนั่งสมาธิหรืออะไรไม่รู้อะแล้วมันถึงจะดูเราได้
ก็เริ่ม ตั้งใจมา
แต่ส่วนใหญ่ดูเราไม่ได้
ตอบแทน
ไม่รู้นะตามความคิดของตัวเอง โตมาด้วยอ่ะ ส่วนมาก เออเดี๋ยวผมบอกพี่บอกผมบอกพี่แล้วพี่จะตกใจเขาบางปลาบางซื่อไม่รู้อ่าไม่ได้ดูลายมือนะ
ถึงวันอันภาค
ดูลายตีนลายตีน อ่าพี่รู้ไงผมไปดูมาแล้ว
เมื่อมองเรีย
นี่เขาเขาอยาก
เสพตามพันยังซ่อนกาย นี่ เราก็เริ่มงารา ตั้งใจมา ตอบแทนพระคุณผืนดิน ตอบแทน
เดี๋ยวเพลงคู่ขึ้นก็ส่งไปเรื่อยๆนะคะ
เหมือนนักเตะของต้องมีป่ะ
เลย